ตึกเป็นตึกร้างไปเห็นแล้ว หลายปีแล้วตึกเขา ก็คงจะโดนแบงค์ยึดหรืออะไรสักอย่างนะดูปล่อย นะ ค่ำคืน เส้นนี้ ก็จะเริ่มติดแล้วครับถ้าตรงไปก็เข้าสะพานสังฮีนะ ถนนสลินทรผ่านห้างตั้งขวดเสง อยู่ขวามือ ลุมพินีปาร์คคอนโดเขาขึ้นเป็นห้องยังไงเขา ห้องสูงๆเรียวๆขึ้น ห้องเขา ห้องเขาจะเป็นห้องสูงๆเรียวๆขึ้นลุมพินีปาร์ค ตรงไปก็พระปิ่นเกล้าถ้าตรงไปทีก็สะพานกรุงธนก็คือสะพานสังฮีฮะ วัดไก่เตี้ยอยู่ขวามือ วัดไก่เตี้ยอยู่ขวามือ ตรงตลิ่งชัน แล้วพอลงสะพานปุ๊บอยู่ขวามือก็จะมีโรงพยาบาลตาหูคอจมูก ก็ ค่ำคืน คนที่ไปเดินทางไปทำงานตอนเช้าก็ได้เวลาเดินทางกลับ นึกถึงสมัยก่อนที่ทำงานผู้แรงงานก็โอ้ เหนื่อยเยอะครับ ชีวิตเป็นลูกจ้าง ยอมรับว่าเหนื่อยมาก ถ้าตรงไปก็ไปสะพานกรุงธนหรือสะพานสังฮีนะฮะถ้าตรงไป โอ้นี่เขามาทำอันนี้ใหม่เนาะกั้นอันนี้ใหม่เมื่อก่อนนี่ยังไม่มีอย่างนี้ อันนี้ก็เบี่ยงเข้าเส้น ปิ่นเกล้า เนี่ยฮะเมื่อก่อนนี่จะเป็นสถานีขนส่งปิ่นเกล้านะฮะเนี่ยป้ายเขายังอยู่เลย ขวามือสถานีขนส่งผู้โดยสาร อยู่ขวามือสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพปิ่นเกล้านี่ฮะ จากตัวปิ่นเกล้าก็เลยแต่ก็ยังมีรถอยู่นะรถ บางคันก็ยังมาจอดอยู่ตรงนี้อยู่ผู้แรงงานก็ไม่เข้าใจ แล้วเขาก็ย้ายไปอยู่ที่ตรงนู้น ตรงใหม่ เข้าเขตบางกอกน้อยเขตรับผิดชอบบางกอกน้อย เขตรับผิดชอบบางกอกน้อย เส้นนี้เมื่อก่อนที่มีข่าวดังๆไม่ทราบว่าเคยจำได้ไหมที่ว่า มี ท่านหนึ่ง จะนำทองเขาไปหลอม นำทองมาจากนครปฐมจะเอาไปหลอมที่ โรงงาน ปรากฏพอลงจากรถเสร็จแล้วก็มาขึ้นมอเตอร์ไซค์วินปรากฏว่าถุงทองร่วง เขาก็หาว่าเป็นการยักยอกมีการอะไรไปหรือเปล่าเพราะปริมาณทองโอ้เป็น ร้อยกว่าโลมั้ง ก็เป็นหลายตังค์อะนะทองแต่ว่าเป็นทองที่มือสองอะนะที่เอาไปหลอม นะพิสูจน์ไปพิสูจน์มาปรากฏว่ามันมีรถอีกคันหนึ่ง มันมาลากถุงมันคูดไป แล้วมาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของขาออกอันนี้คือขาเข้ามาอยู่ฝั่งหนึ่งของขาออกเลยห้าง ตัว ไอ้นี่มา ตรงเซ็นทรัลอะไรก่อนจะถึงเซ็นทรัลปิ่นเกล้า นั่นฮะ ก็มีคุณลุงขับแท็กซี่ เป็นคนที่เก็บได้นะน่าจะเคยได้ยินข่าวนะคุณลุงที่เก็บขับแท็กซี่เก็บได้แล้วก็ไม่ยอมนำไปคืนยังไงนะ เจ้าของเขาก็ประกาศว่าถ้าใครได้เก็บได้ให้เอามาคืนก็มีรางวัลให้อะไรเงี้ย ก็อยู่เส้นนี้แหละครับอยู่ข้างหน้าเนี่ยฮะ ที่ว่าทอง ร่วงมาแล้วรถมันอันนี้ไปนะฮะอยู่ ข้างหน้าเรานี่แหละ เมื่อก่อนผู้รายงานก็วิ่งประจำละเส้นเนี่ย ทั้งขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งขับรถหาลูกค้าเส้นนี้ก็ประจำ ก็ตอนเย็นๆผู้รายงานก็ไม่ได้มานานแล้วนะก็พาเข้ามาดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงก็จะได้เห็น อันนี้ก็จะ6 โมงแล้ว คือถ้ารถติดอย่างนี้ถ้าใครจะรีบไปธุระหรือมีประชุมหรือนัดอะไรกันเนี่ย โอ้ก็ต้องทำใจ ก็ต้องทำใจ แต่ว่าผู้รายงานก็ไม่ได้รีบไปเรื่อยๆครับ โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา อยู่ขวามือนะแต่ว่าต้องไปกลับรถใต้สะพาน มันจะตัดกับถนนจรัญสนิทวงศ์ ตอนนี้ถนนจรัญสนิทวงศ์ก็จะมีสถานีรถไฟฟ้า เมื่อก่อนนี้ไม่มีนะฮะตอนนี้เขามีรถไฟฟ้าแล้ว ตรงนี้เขาก็คงทุบตึกออกเพื่อจะสร้างอะไรสักอย่างเนี่ย โอ้มองเห็นโรงพยาบาลคง สมเด็จเจ้าพระยาโล่งเลยสงสัยโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาก็จะซื้อเปล่าไม่แน่ใจ โล่งเลย เนี่ยครับตรงข้างหน้านี่แหละครับ พอกลับมาก็อยู่ช่วงนี้แหละ ที่ว่าถุงทองร่วงนะก็เป็นข่าวดังอยู่พักหนึ่งนะครับ